สวัสดีครับ วันนี้นะครับเเดี๋ยวผมจะนำพาทุกท่านไปรู้จักกับ MOLOG เวอร์ชันใหม่ที่จะเพิ่มฟีเจอร์ฟังก์ชันที่เรียกว่า Document Type เข้าไปนะครับ Document Type คืออะไรนะครับ Document Type คือฟังก์ชันที่จะทำให้เราสามารถแยกเอกสารเป็นประเภทต่างๆได้นะครับ แล้วก็ทำให้หน้างานสามารถที่จะแจกแจงได้นะครับ แล้วก็ค้นหาเอกสารแยกตามประเภทได้นะครับ โดยที่ฟังก์ชันนี้จะมีคุณสมบัติในการทำให้การเชื่อมต่อกับ ERP เนี่ยสมบูรณ์ขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งจะ release ในเวอร์ชันใหม่นี้นะครับ แล้วก็จะมีหน้าจอเพิ่มเติมขึ้นมาทำให้ User สามารถกรอกตัว Document Type ได้นะครับ ซึ่งทางเราแนะนำว่าอยากจะให้ User ผู้ใช้งานทุกท่านนะครับ เตรียมตัวแล้วก็ ดูวิดีโอนี้นะครับ เพื่อจะได้เข้าใจนะครับว่าหน้าจอโปรแกรมเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับผม ฟังก์ชันนี้ทำงานยังไงเพิ่มตรงไหนบ้างนะครับ ผมก็เชิญติดตามดูกันได้ในวิดีโอนี้ได้เลยครับ โอเคครับผมก่อนที่เราจะไปดูหน้าจอโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวเอกสารคู่มือการใช้งาน แล้วก็อธิบายภาพรวมของตัวฟังก์ชัน Document Type ให้ทุกท่านทราบก่อนนะครับ ในระบบ MOLOG เนี่ยเวอร์ชันใหม่เนี่ยเราเพิ่มฟังก์ชัน Document Type เข้าไปนะครับ รวม Document Type เนี่ยมันคือฟังก์ชันที่จะทำให้เราสามารถแยกตัวเอกสารออกมาเป็นประเภทประเภทได้เนาะซึ่งตัวระบบเราเนี่ยเราจะมีการเพิ่ม ประเภทเอกสารออกมานะครับ แยกตามหมวดหมู่นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยขาเข้านะครับ ขาออก คืนสินค้า แล้วก็ส่วนที่เป็นผลิตสินค้านะครับ ซึ่งผลิตสินค้าที่จะเป็น new module เราเนาะ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะทำวิดีโอนำเสนอต่อไปนะครับ แล้วก็จะมีส่วนในการปรับจำนวน adjust stock นะครับ inventory edit นะครับ แล้วก็ inventory hold นะครับ แล้วก็ move นะครับ แล้วก็ transfer นะครับตัว Document Type ตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถที่จะแยกประเภทเอกสารนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยฟังก์ชันรวมถึงการเชื่อมต่อตัว ERP ด้วยนะครับ แต่ว่าณที่นี้เดี๋ยวเราผมจะอธิบายเฉพาะในส่วนของการแยกประเภทเอกสารให้ฟังก่อน นะครับผม ในประเภทเอกสาร Document Type รอบนี้ที่เราทำการเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เราก็จะเพิ่มเข้าไปประมาณ สิบสี่ จุดนะครับ ก็จะมีจุดแรกนะครับ คือจุดที่เราเรียกว่าสร้าง Job Advance Shipment Notice เนาะก็คือเมื่อกด New ก็จะมี Document Type โผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็จุดที่ สอง เป็น Good Receipt นะครับ จุดที่ สาม เป็นตอนเพิ่ม Advance Return นะครับ แล้วก็ Good Receipt Return นะครับ จุดที่ ห้า จะเป็นตอนสร้าง Shipment นะครับ Shipment Order นะครับ แล้วก็จุดที่ หก เจ็ด แปด เก้า เนี่ยจะเป็นจุดของการทำ Inventory Operate นะครับ Inventory Edit Inventory Move Transfer Adjust นะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายเป็นในส่วนของ Production Order นะครับ ในส่วนของ Mobile นะครับ ก็จะมีเรื่องของตัว Scan In Scan Return Scan Move กับ Scan Pick นะครับ หน้าตาของ Document Type เนี่ยมันเพิ่มเติมตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวโปรแกรมให้ดูนะครับ โอเค ก็ในเวอร์ชันใหม่นะครับ เวอร์ชัน สองจุดแปดจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ แล้วก็ที่ตัว Mobile เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสามจุดศูนย์ นะครับ จะเป็นเวอร์ชันที่จะมี Document Type เข้าไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดสมมติท่านไหน Mobile ยังไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันนะครับ ก็ให้ทำการ install เวอร์ชันใหม่ได้เลยนะครับ Document Type เนี่ยสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาจะอยู่ที่อันดับแรกก่อนเลยจะอยู่ที่ Setting นะครับ ใน Setting เนี่ยจะมีตัวเมนูตัวนี้ครับ Document Type นะครับ หรือว่าถ้าเกิดสมมติเป็นภาษาไทยเนี่ยเราเรียกว่าเป็นประเภทเอกสารนะครับ นี่นะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ ทุกท่านเนี่ยจะเห็นเป็นถ้าเกิดสมมติเป็นลูกค้าที่ใช้งานระบบ MOLOG อยู่เนาะเราจะทำการ migrate โดยการ generate Document Type มาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นผู้ใช้งานใหม่เนี่ยเราก็จะทำการ ให้ทางผู้ใช้งานเนี่ยทำการสร้าง Document Type ตามที่ตนเองต้องการเข้าไปนะครับ ตามตัวอย่างเนี่ยผมมีการสร้าง Document Type มาละเป็นประเภท จี อาร์ เอ็น นะครับ แล้วก็ New พี โอ นะครับ ทีนี้ใน Document Type เนี่ยมีการกำหนดตัว workflow เอาไว้อยู่นะครับ workflow เนี่ยคือคือการระบุว่า Document Type ตัวนี้จะให้ไปโผล่ที่ฟังก์ชันไหนของระบบนะครับ แล้วก็รวมถึงว่าบางครั้งบางคราวเราจะมีการ มีการกำหนดเงื่อนไข special condition ของตัวเอกสารเหล่านั้นเอาไว้ด้วยว่าเอกสารเหล่านี้ต้องทำงานอย่างไรได้บ้างนะครับ ผมเพิ่มเติมตัวฟังก์ชันของ Document Type ให้ดูก่อนครับ Document Type เนี่ยเมื่อทุกท่านเห็นแล้วว่ามีอันดับแรกคือขาเข้าเนาะผมลองกดปุ่มเพิ่มรายการดูเนาะขาเข้าเนี่ยจะมี Document Type ที่เป็น workflow ในทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็คือ Pallet Receipt เอส เค ยู Receipt แล้วก็ Good Receipt นะครับ ตัว Pallet Receipt กับ เอส เค ยู Receipt เนี่ยจะเป็น workflow ที่จะอยู่ในฝั่งหน้าตัวที่เป็น Advanced Shipment Notice นะครับ ส่วน Good Receipt เนี่ยจะเป็น Document Type ของ workflow ที่อยู่ในตอนทำทำรับสินค้าก็คือ Good Receipt นะครับ โอเค อันนี้คือในส่วนของขาเข้าก่อนนะครับ ส่วนขาออกเนี่ยจะมี workflow อยู่ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็คือเหมือนมีส่วนที่เป็นตัว single shipment wave shipment นะครับ แล้วก็ pack and tote shipment นะครับ สามสามฟังก์ชันนี้ต่างกันยังไงนะครับสามฟังก์ชันเนี้ยก็จะมีความแตกต่างกันตรงที่ถ้าเกิดสมมติเป็นเป็น pack and tote shipment เนี่ย document type เหล่านี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะเข้าไปทำงานในฟังก์ชัน pack station ได้นะครับ แล้วก็จะสามารถใช้ฟังก์ชันตัว tote เอ่อ tote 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 pick ได้นะครับ ในส่วนของเอ่อตัว single shipment กับ wave shipment เนี่ย ตัว wave shipment เนี่ยสามารถที่จะ add เข้าโมดูล wave ได้นะครับ แต่ว่า single shipment เนี่ยจะจะเป็นใบงานเดี่ยวเท่านั้นนะครับ โอเค ในส่วนของคืนสินค้าเนี่ยจะมี workflow ที่เป็น return claim return เอ่อ refund กับ return reject นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้มีฟังก์ชัน condition อะไรที่แตกต่างกัน นะครับในส่วนของตัว production order นะครับ อันนี้เดี๋ยวทางผมออขอข้ามไปก่อนเพราะว่าเรายังไม่ได้ release ตัวโมดูล production order กันนะครับ ในส่วนของ inventory operate ก็คือส่วนของ adjustment นะครับ workflow มีแค่ตัวเดียวคือ adjust นะครับ แล้วก็ edit ก็เหมือนกันนะครับ inventory edit ก็จะมี workflow แค่เป็น edit แล้วก็พักรายการสินค้านะครับ จะมี workflow ที่เป็น hold unhold แล้วก็ change reason เหมือนเดิมนะครับ hold unhold และ change reason เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าตัวระบบเราเนี่ยเราจะเอา document type เนี่ยมาครอบมาครอบเอ่อ hold type อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกค้าเลือกเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะสร้างเอ่อ document type ประเภท hold เนี่ยสามสี่ตัวก็ได้นะครับ แล้วก็กำหนด workflow เป็น hold ไป นะครับ เพียงแต่ว่าตอนที่จะทำการ hold เนี่ยสามารถระบุได้ว่าเป็นประเภทเอกสารไหนนะครับ ตัวอย่างอันนี้ใช้ได้ดีในในกลุ่มงานเชื่อมต่อไปที่กลุ่ม ERP นะครับ เพราะว่ากลุ่ม ERP เนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ย เป็นเป็นงานประเภท hold เหมือนกัน แต่ว่าต้องส่งรหัสไปหา ERP ที่แตกต่างกันอะไรอย่างนี้นะครับ การย้ายสินค้าก็คือ inventory move นะครับ อันนี้ก็ยังมี workflow เดียวเหมือนกันนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายคือโอนระหว่างคลังนะครับ โอนระหว่างคลังเนี่ยยังมีอยู่แค่ทันมีอยู่แค่ type เดียวเหมือนกัน นะครับ ตัวอย่างการใช้งาน Document Type นะครับ ก็คืออย่างเช่นตัวอย่างตัวอย่างแรกแล้วกันเนาะ อย่างเช่นลูกค้าบางเจ้าเนี่ยอาจจะทำงานโดยการแยกประเภทเอกสารโดยการแยกไปเลยว่าเอกสารรหัสนี้คือลูกค้าเจ้า A นะครับ เอกสารรหัสนี้คือลูกค้าเจ้า B เป็นต้นครับ เอกสารรหัส A เนี่ยคือลูกค้าเจ้า A หรือเอกสารรหัส B คือลูกค้าเจ้า B อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะหรือไม่ก็แยกเอกสารว่าโอเคออเดอร์ประเภทนี้มาจาก Marketplace Lazada Shopee อะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้คือประเภทของเอกสารที่ที่เราสามารถที่จะเพิ่มขึ้นมาเพื่อแยกกลุ่มกลุ่มใบงานได้นะครับทีนี้มันจะมีอีกสอง field ถ้าเกิดสังเกตดูจะมีตัวนี้นะครับเป็น field เริ่มต้นแล้วก็เชื่อมต่อ เอ็ม แอล ไอ นะครับสอง field นี้คืออะไรนะครับสอง field นี้เราจะตั้งค่าไว้ให้ลูกค้าสามารถที่จะระบุเป็น field เริ่มต้นได้นะครับ ซึ่ง ข้อมูลที่เรา generate ไปให้ลูกค้าที่ใช้งานระบบ MOLOG อยู่ปัจจุบันเนี่ยเราจะตั้งค่าเป็น field เริ่มต้นหมดนะครับ field เริ่มต้นตัวนี้ก็ เป็นลักษณะประมาณแบบว่าเวลาที่ระบบสร้างใบงานขึ้นมาเนี่ยเราจะเลือกประเภทเอกสารตัวนั้นนะโผล่ขึ้นมาให้ก่อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจ้าไหนบริษัทไหนที่ ไม่ได้มีใช้งาน Document Type ละกันใช้แค่แบบเดียวอะไรเงี้ยก็สามารถตั้ง field เริ่มต้นตัวนี้เอาไว้นะครับ ก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเลือกทุกครั้งไป นะครับในส่วนของการเชื่อมต่อระบบ เอ็ม แอล ไอ อันนี้ทางผมอาจจะยังยังขออนุญาตยังไม่อธิบายเพิ่มเนาะแต่ว่าโดยคร่าวๆง่ายๆคือเราจะได้เราสามารถเลือกได้ว่า Document Type ตัวไหนเป็นประเภทที่เราจะให้มันไปโผล่ในระบบเชื่อมต่อ อะไรอย่างนั้นนะครับผม โอเค ทีนี้หลังจากที่เราทำการเพิ่ม Document Type ตามที่เราต้องการไปแล้วเนาะเราก็ทำการเข้าไปดูในหน้าเว็บแอปพลิเคชันก่อนนะครับในจุดที่เราเพิ่มไปนะครับ จุดแรกก็จะเป็นจุดนี้นะครับ จุดเรื่องของการรับสินค้าล่วงหน้านะครับ Advance Shipment Notice เมื่อกดปุ่มเพิ่มรายการนะครับ จะมี Document Type ตัวนี้โผล่ขึ้นมา สังเกตไหมครับที่ผมเพิ่มไปเนาะรหัสที่เป็น เอ็น พี โอ นะครับ New พี โอ เราก็สามารถกดเลือกเข้าไปได้ ถ้าเกิดสมมติมีรหัสอื่นก็ก็เลือกตัวอื่นเข้าไปนะครับ แล้วเรากดสร้าง นะครับ ทีนี้ เมื่อเราทำการกดสร้างมาแล้วสังเกตดู Document Type จะมาโผล่ที่ตรงนี้ครับ ประเภทเอกสารนะครับ ทีนี้มีสิ่งที่ทางลูกค้าทุกท่านต้องเอ่อรับทราบเอาไว้ก่อนก็คือ Document Type ตัวนี้จะเป็นลักษณะที่เมื่อสร้างใบงานตัวนั้นมาแล้วเนี่ยจะไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดสมมติว่ามีการไม่ได้เลือกเอกสารมาหรือว่าเลือกผิดนะครับ แล้วก็ทำงานไปจนเสร็จแล้วเนี่ยแล้วมาเจอตรวจเจอทีหลังว่าเออ Document Type ผิดประเภทอะไรเงี้ย อันนี้จำเป็นที่จะต้องเอ่อทำการถอยใบงานมาแล้วก็ยกเลิกใบงานใหม่ไปนะครับ เพราะว่าตัว Document Type เนี่ยจะมีผลต่อ logic การทำงานภายในของโปรแกรมนะครับ เพราะว่าบางประเภทเอกสารเนี่ยจะจำกัดการทำงานของโปรแกรมในบางส่วนนะครับ อย่างเช่นขาปล่อยสินค้าอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเลือก Document Type ตัวที่เป็น packing อะไรเงี้ยเราก็จะมีเฉพาะออเดอร์ใบงานนั้นเท่านั้นถึงจะสามารถไปทำการแพ็คได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค นะครับเมื่อเราเพิ่ม Document Type ไปแล้วที่เหลือเราก็ยังคงทำงานเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป นะครับโอเคอันนั้นคือจุดที่หนึ่งนะครับทีนี้จุดที่สองคือจุดของการทำรับสินค้านะครับจุดนี้ นะครับจุดนี้คือเมื่อกดสร้างเอกสารการรับสินค้าจะมี Document Type ตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับก็ถ้าเกิดสมมติว่ามี Document Type เดียวก็โผล่มาอันเดียวนะครับก็แล้วแต่ว่าใครเพิ่มไปกี่อันแล้ว นะครับอันนี้ตามตัวอย่างผมก็ ทำรับจากทำรับจากตัว พี โอ ที่สร้างมาเมื่อสักครู่นะครับ โอเคแล้วก็ทำรับดู นะครับอาจะเห็นว่า Document Type โผล่เข้ามาที่ตัวใบงานใบงานใบงานนั้นๆแหละ นะครับ โอเคที่เหลือก็เป็นการทำทำรับสินค้าอะไรอย่างนี้ตามปกตินะครับอันนั้นก็จะเป็นตัวฟังก์ชันปกติของเราละเราก็จะมี Document Type โผล่ขึ้นมาในเอกสารตัวนั้น นะครับ โอเคแล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยก็เพิ่มประเภทเอกสารโผล่ขึ้นมาในหน้าตัว job list เอาไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ทำให้ ทางผู้ใช้งานเนี่ยสามารถรู้ได้นะครับว่า Document Type ตัวนี้เป็นประเภทตัวไหนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเอามา hover ไปเนี่ยก็จะบอกเป็น description มาว่ามันคือ Document Type ชื่ออะไร นะครับ ในส่วนถัดไปก็จะเป็นส่วนของตัวแผนการคืนสินค้านะครับแผนการคืนสินค้าก็เหมือนกันนะฮะก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็นตรงนี้เป็นจุดประเภทเอกสารนะครับ แล้วก็ในส่วนของคืนสินค้าก็จะเหมือนกันนะครับเพิ่มมาในส่วนของตัวประเภทเอกสารกลุ่ม Return นะครับ ในส่วนถัดไปก็จะเป็นส่วนของการปล่อยสินค้านะครับปล่อยสินค้าก็เหมือนกันนะครับจุดอยู่ในจุดเพิ่มรายการใหม่นะครับเราก็สามารถเลือกได้ว่าเป็นประเภทเอกสารไหน นะครับถ้าเกิดเลือกของเป็นลักษณะของบริษัทหรือว่าเป็นงานออนไลน์อะไรเงี้ยเราก็เลือกตามกลุ่มอันนั้นไปอย่างเงี้ยได้ นะครับ ที่เหลือก็ทำงานตามปกติครับเพียงแต่ระบบจะ stamp เอาไว้ให้นะครับว่า Document Type คืออะไร นะครับโอเคในส่วนถัดไปก็จะเป็นส่วนของ inventory operate นะครับ inventory operate เนี่ยก็จะมีครบแทบทุกอันเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ตัว adjustment นะครับก็จะมีเอกสารประเภทเอกสารตรงนี้ นะครับ ในกลุ่มของตัว inventory hold นะครับ inventory hold เนี่ยเราจะระบุเป็นในส่วนของภายในเนาะ ในส่วนของภายในก็คือตรงตรงตรงนี้ตรงนี้ฮะประเภทเอกสารมีมาให้ระบุว่าเป็นประเภทไหนซึ่งเมื่อเราทำการเลือกแล้วเนี่ยระบบก็จะไป map เอาจากประเภทนะครับที่เราตั้งค่ากับ workflow เอาไว้ว่ารหัสเนี้ยคือ workflow ไหน นะครับ อ่าอะไรอย่างนี้นะครับ ในส่วนของเอ่อการแก้ไขข้อมูล inventory edit นะครับก็จะมีประเภทเอกสารอยู่ตรงนี้ แล้วก็ งาน transfer ก็เหมือนกันนะครับประเภทเอกสารอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็การย้ายสินค้านะครับ inventory move นะครับก็จะอยู่ที่ตรงนี้ นะครับ โอเคอันนี้คือในส่วน web application นะครับเดี๋ยวผมทำการรับให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้เข้าไปดูในตัว inventory inquiry เพิ่มเติมกันนิดหนึ่งนะครับ โอเค ในส่วนของ Inventory นะครับ ก็จะถ้าเกิดสมมติเราใช้เป็นตัวฟังก์ชันฟังก์ชัน icon hotkey นะครับ เราก็จะมีประเภท Document Type มาโผล่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Inventory อันนี้ Inventory Hold นะครับ Hold กับ Unhold เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Inventory Adjustment นะครับ ก็มี Document Type มา Control นะครับ อันนี้ Split ไม่มีนะครับ อันนี้เป็นโอเค Inventory Adjustment โอเค แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเป็นในส่วนของ Inventory Edit นะครับ เราจะเอาตัว default มาใส่ให้เลยนะครับ ถ้าเกิดสมมติมีการแก้ไขที่หน้ารายการของ Inventory Inquiry ได้เลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นในส่วนของตัวเว็บแอปพลิเคชันนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติเป็นในส่วนของ mobile เนี่ย เรามีเพิ่มไปในจุดแรกคือจุดตัวสแกนรับสินค้านะครับ ตัวนี้เมื่อเข้าไปในใบงานการทำรับสินค้านะครับ แล้วก็มากดปุ่มสร้างใบรับสินค้า จะมีประเภทเอกสารตัวนี้โผล่มาให้ให้เลือกนะครับ โอเค อันนี้ส่วนของการทำการสแกนรับสินค้า แล้วก็ส่วนของงาน Return นะครับ งาน Return ก็เหมือนกันนะครับ งาน Return ก็จะมีเป็นประเภทเอกสารตัวนี้มาให้เลือกนะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายจะเป็นส่วนของการเอ่อการทำหยิบสินค้านะครับ จังหวะที่เราทำการใช้ฟังก์ชัน loss damage stock นะครับ จังหวะนั้นจะมีการ move สินค้าแล้วก็ adjust สินค้านะครับ แล้วก็จะทำการเอ่อเอ่อเฉพาะ move สินค้านะครับ จังหวะที่ทำการ move สินค้าไปอยู่ใน location loss กับ location damage เนี่ย เราจะมีให้ใส่ document type นะครับสังเกตดูว่าในการทำอย่างเช่นตัวอย่างในการทำรับสินค้านะถ้าเกิดเราสร้างใบรับเนี่ยระบบจะทำการดึง default มาให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้มีการใช้ document type หลากหลายประเภทเนี่ยแล้วก็ให้ไป set ไป set default ให้เรียบร้อยนะครับ การทำงานก็จะทำงานเหมือนเดิมเนาะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับโอเค ในส่วนของตัวจังหวะสแกน pick เนาะเดี๋ยวผมอาจจะสร้างรายการจังหวะสแกน pick ให้ดูสักรายการหนึ่งนะครับว่า document type ไปโผล่ที่จังหวะไหนโอเค ถ้าเกิดเราทำการสไลด์นะครับ แล้วก็ระบุอ่าตรงนี้นะครับ ก็จะมีประเภทเอกสารโผล่ขึ้นมาให้เลือกนะครับอ่าแล้วก็สถานที่จัดเก็บแล้วก็ระบุไปตามปกตินะครับ ว่ามีจะย้ายสินค้าไปอยู่ใน lost stock ตัวไหนครับ โอเค อันนี้เป็นตัวเอ่อ loss loss damage นะครับ damage กลุ่ม damage ก็เหมือนกันนะครับ มีประเภทเอกสารขึ้นมาให้เลือก โอเค โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวฟังก์ชันของ Document Type นะครับผมก็เพื่อเพื่อที่จะทำให้การทำงานของลูกค้าสามารถที่จะจัดงานเป็นระบบได้ แล้วก็การเชื่อมต่อ ERP เนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้อย่างสมบูรณ์ได้มากขึ้น ส่งข้อมูลไปกับระหว่าง WMS ไปถึง ERP ได้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับผม ก็ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามตัว Channel ของทาง MOLOG นะครับ ติดตามกันใหม่ดูในคลิปหน้านะครับว่า MOLOG เราจะมีฟีเจอร์ฟังก์ชันหรือว่า อะไรดีๆมานำเสนอมาแนะนำนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ก้าวสู่อนาคตไปกับเรา MOLOG Modern Logistics ทดลองใช้งานได้แล้ววันนี้ ดับเบิลยู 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 ดอท โมล็อกเทค ดอท คอม